ตะวันหมูปิ้งบาทห้าสิบ
ในเมื่อราคาเนี่ยมันน่าจะว้าวอยู่แล้ว การตัดสินใจซื้อมันง่าย
ค่ะ
สิ่งต่อไปที่เราต้องพัฒนาคือรสชาติ
ไม้ละบาทห้าสิบอะ
ครับ
แต่รายได้ต่อเดือนอะ
เจ็ดหลักค่ะใช่ค่ะยอดขายหลักล้านค่ะ
หลักล้านอะถ้าน้องปอทำจะรวยหรือไม่รวยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการซุปตาพารวยนะคะ เราจะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลาบ่ายโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่ารายการของเรานะคะ จะมีกูรูในอาชีพต่างๆเนี่ยมาสอนตั้งแต่ขั้นตอนในการทำนะคะ แล้วทำยังไงเขาถึงรวย และเราก็จะมีแขกรับเชิญพิเศษที่มาเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพต่างๆ ซึ่งวันนี้ค่ะเป็นนักร้องหนุ่มเสียงดี ใครได้ยินเสียงเพลงเขาเนี่ยจะต้องโยกเอวตามเลยค่ะ ขอต้อนรับน้องปอ อรรณพค่ะ โอ้โห
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องปอ
สวัสดีครับผม
โหเป็นไงบ้าง
ยกเอวมา
โยกเอวมาเลยเนาะ
ใช่ครับไม่ได้ยกมานานแล้วนะพี่
นานเท่าไหร่แล้วตั้งแต่โควิดมา
ช่วงนี้ โควิดเนี่ยนับงานได้เลยก็คือตอนนี้ไม่ใช่นักร้องแล้วไปทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้หันมาเอาดีในในด้านเชฟแล้ว
ใช่ครับเป็นอีกอาชีพหนึ่ง
มันมันเป็นไงมาไงถึงแบบมาเอาดีด้านนี้ได้อ่ะ
เราอ่ะได้มาโดยไม่รู้ตัวครับคือสมัยเด็กๆอ่ะคุณพ่อผมอ่ะทำอาหารขายในหมู่บ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะให้เรามาช่วยตำพริกแกงช่วยมาซอยผักช่วยมาหั่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะ อือหือ
จนมีวันหนึ่งเราก็ดูรายการทำอาหารแล้วเราก็ไปแข่งแล้วก็อ้าวอยู่ดีๆ
ชนะเฉย
เออชนะแล้วเราก็หรือเราจะแบบเหมาะกับทางนี้แล้วเวลาเราทำเราก็ happy เวลาให้คนอื่นชิมแล้วคนอื่นบอกว่าชอบเราก็มีความสุขอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อืม แล้วตอนนี้ก็เห็นว่าเป็น chef's table ด้วยเหรอ
เปิด Chef's Table ครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เปิดไปเดือนกุมภาใช่ไหมครับสิบสองรอบก็เต็มเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ โอ้โห สุดยอดอ่ะ
แล้วก็กำลังจะเปิดเพิ่มก็คิดว่าถ้าเรามีอีกอาชีพหนึ่งไว้
ค่ะ
support ก็ดี
แล้วแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมดูอยู่อ่ะ อยากที่จะไปแบบไปตรงเนี้ยไปเป็นเอ่อไป chef's table ใช่ค่ะ
ไปทานใช่ไหมครับ
ต้องยังไงอ่ะ
ก็ตามใน ไอ จี ได้เลยครับผมก็จะลงรอบไว้ว่าเดือนนี้เปิดวันไหนบ้างเวลาไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ แล้วน้องปอเนี่ยตอนเข้าวงการใหม่ๆ คือจะเห็นว่าตัวเล็ก
ครับ
แต่ตอนเนี้ยเหมือนบึกขึ้นอ่ะ มันเพราะว่าการที่เราเราดูแลเรื่องอาหารอย่างนี้ด้วยไหมคะ
นิดนึงนิดนึงครับ เรื่องอาหารด้วยแล้วก็ออกกำลังเพิ่มด้วยตอนเด็กๆผอมมากเราก็เลยอ่ะเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาแล้วก็ออกกำลังเพิ่มครับ
ค่ะ แล้วเมนูที่เราแบบทำให้ตัวเองทานเพื่อที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อให้ตัวเองมีอะไรบ้างอะคะ
อืม เป็นพวกแบบเมนูโปรตีนนะครับ
ค่ะ
เนื้อบ้างหมูบ้างอะไรเงี้ยเป็นสเต็กเป็นอะไรเงี้ยครับก็คือมันจะช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อให้เราได้ครับถูกต้อง
อือฮึ อือฮึ ค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะ เราก็จะมาให้น้องปอทำอาชีพที่เกี่ยวกับโปรตีนเช่นกันมัน
จริงเหรอครับ
มันอาจจะไม่ได้คลีนมาก
อ่า
แต่มันเป็นโปรตีน
ไม่เป็นไรของอร่อยเราไม่คลีนก็ได้
ได้แล้วมันแต่มันอร่อยมากจริงนะคะซึ่งตอนนี้เราอยู่หน้าร้านเขาแล้วค่ะ
ครับ
นั่นก็คือตะวันหมูปิ้งบาทห้าสิบค่ะ ขอต้อนรับคุณวาชิ ดรวชิราพรค่ะสวัสดีค่ะคุณวาชิ
สวัสดีครับ คุณมาชิ
ทำไมถึงต้องหมูปิ้งไม้ละหนึ่งจุดห้า
อืม
บาท
น่าสิมันเป็นไปได้เหรอหนึ่งหนึ่งจุดห้าเนี่ย
บาทห้าสิบ
คือคือจริงๆตอนนั้นที่คิดคิดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าคือ
ครับ
ค่ะ
กะว่าลองก่อน
อือ
อ่า
ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันเพราะตอนนั้นมันเหมือนช่วงที่เราไม่มีทางเลือกแล้วค่ะพอถ้าราคามันว้าวปุ๊บการตัดสินใจซื้อมันง่าย
ฮึ ค่ะ ค่ะ
อืม
สิ่งต่อไปที่เราต้องพัฒนาคือรสชาติ
ห้าบาทก็หายากแล้วนะพี่ธัญญาสิบบาทขึ้นไปหมดเลยแล้วหมูปิ้งของเราหนึ่งจุดห้าบาทนี่มันมันเป็นแบบสไตล์ยังไงอะครับ
จริง ค่ะ
feel แบบหลับตานึกถึงหมูปิ้งหน้าโรงเรียนสมัยก่อนเลยค่ะ
อ่
โอ้โหฟินม
แค่นั้นเองค่ะตอน
าแบบกินง่ายๆ
าก
อ่าใช่
ไม้เล็กๆอย่างงี้
ไม้ละบาทห้าสิบอะแต่รายได้ต่อเดือนอะ
ครับ
เจ็ดหลักค่ะ
คุณคะ
ใช่ค่ะยอดขายหลักล้านค่ะ
หลักล้านอะ
หลักมันโอ้โห
ตัวเนี่ยเวลาคนเขาซื้อทีเขาซื้อกี่ไม้อะคะ
ถ้าซื้อหน้าร้านทั่วไปใช่ไหม
อืม
ค่ะ
คะห้าสิบไม้ร้อยไม้เรื่องปกติเลยค่ะ
อันนี้คือทานเอง
อ่าทานเองต่อคน
ต่อคนใช่ไหมอ๋อก็
ค่ะ
ค่ะ
คนละห้าสิบกว่าบาทหกห้าสิบหกสิบอะไรอย่างเงี้ย
ห้าสิบอ่าใช่
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
แล้วแล้วเวลาเขาซื้อแบบซื้อส่งอะค่ะ
อืม
ซื้อสองก็
กี่ไม้
สามสิบแพ็คก็คืออย่าง สามพัน ไม้นี่คือขั้นต่ำเลยค่ะ สามพัน ห้าพัน
เฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ยหมื่นอะไรเงี้ยคือแบบคนที่เขารับทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
เราเรา ขอ เราเอาบุคลากรในการเสียบไม้จากไหนอะ
เออมาเสียบ
ที่นี่นะคะเสียบกันยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้โห โอ้โ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงโดย
อ๋อ
ห
แบ่งกะ
เป็นนักเสียบเหรอครับเนี่ย
ก็คือคนหนึ่งเนี่ยเขาจะเสียบไปได้อยู่ประมาณ สามพัน ไม้นี่เรื่องปกติเลยค่ะใช้คำว่าละเมอเลยค่ะแม่เมื่อก่อนอ่ะ <laughs> ว่าเราใช่
หลับตาเสียบได้เลย ค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าแบบเป็นอาชีพหนึ่งที่ใครใครไม่ได้มาคุยมาสัมผัสนี่ไม่รู้เลยนะมันสามารถที่จะทำเงินล้านได้ขนาดนี้
เจ็ดหลักต่อเดือนด้วยนะอื้อหือไม่ธรรมดา
ใช่ ใช่ค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อเรื่องรายละเอียดต่างๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่า
ครับผม วิธีการทำยังไงผมอยากทำ
คุณน้อง จะทำได้ไหมคะจะสามารถรวยจากอาชีพนี้ได้ไหม
ผมมาชอบชอบเสียบครับพี่ธัญญาเดี๋ยวมาช่วยเสียบหมูครับผม
อุ้ย ต้องบอกว่าคุณวาชิเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนนี้เป็นเจ้าของ hotel
เซลใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็จบปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์แต่ว่ามากลายเป็นแม่ค้าขายหมูปิ้งได้ยังไงอะคะ
อืม เป็นยังไงมายังไง
เหมือนกับที่หลายๆคนเจอเลยค่ะเพราะโควิด
ค่ะ พิษ
อืม
นั่นเองใช่เพราะว่าตอนนั้นเราคิดว่าเฮ้ยเราจะไหวนะเราต้อง
โควิด
ครับ
ไหวแหละเหมือนกับวันนี้ค่ะเราใช้ชีวิตดีอยู่เลยโหเที่ยวเมืองนอกอยู่เลยกลับมาเหมือนอารมณ์เหมือนเราพลิกข้ามข้ามคืนนะคะกลายเป็น
อืม อืม
อืม
หนี้สี่สิบล้านแทน
โอ้โห
สี่สิบล้านเหรอครับ
ใช่เงินเราต้องหมุนเพราะเราทำธุรกิจหลายอย่างเนี้ย
พอมันหยุดปั๊บเนี่ยมันยิ่ง
ทุกอย่างพอรายรายจ่ายยังต้องเดินอยู่รายได้มันไม่มีทุกอย่างหยุด
ครับ อืม
ธุรกิจทุกด้านล้ม
เห็นว่าตอนนั้นต้องยืมเงินลูกน้องมาลงทุนเลยอะครับ
ใช่ค่ะต้องยืมค่ะเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเราแค่คิดว่านี่มันเราขยับเงินไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม
ขยับเงินไม่ได้แล้วทำอะไรไม่ได้แล้วก็ขอยืมก่อนมีอยู่สี่คนค่ะที่ยืมมาก็คนละห้าร้อยหกร้อยแม้กระทั่งเหรียญอ่ายืมอ่าใช่ต้องยืมอย่างนั้นนะคะเพราะว่าทุกคนก็แบบเหมือนกับมันก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ
ฮะ จริงเหรอ โอ้โห
ค่ะ
ตอนนั้นน้องมันก็ไม่มีเหมือนกันยืมมาได้มาสามพันเราก็สัญญากับลูกน้องว่า
อืม ครับ
เดี๋ยวเนี้ยขายได้คืนเลยเดี๋ยวขายปุ๊บจะคืนเลยอ่านี่แหละ
หมูปิ้งเนี่ยแหละ
ตอนนั้นก็ทำอะไรไม่เป็นละค่ะก็ไปเปิดเอาในตามแบบในเน็ตอะไรเงี้ยแต่ว่าเรามีรสชาติในใจ
อ่า
ค่ะ
แค่นั้นเองแล้วก็มาปรับโหชิมจนไตจะพังเหมือนกันค่ะช่วงนั้นแบบ
อืม เหรอ
<laughs> วันแรกที่เราขายเนี่ยค่ะทำทั้งหมดกี่ไม้
สามพัน
วันแรกก็สามพันเลยเหรอ
ใช่เพราะเราคิดว่าเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราจะขอขายเจ็ดวันสามร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อยอย่างเงี้ยคือเราคิดว่าเจ็ด
อ่าอ่าเฉลี่ย
อ๋อคือกะว่า
วันนั้นต้องหมด
เฉลี่ยกันไป
ทำทำทีเดียวแต่ว่าขายอาทิตย์หนึ่ง
ใช่ ใช่มันไม่ใช่ว่าเราจะขายเจ็ดวันค่ะพี่
อ่า
วันเดียวหมด
จริงเหรอ
สามพันไม้คือ
แสดงว่าดวง
ใช่
วันเดียว
ดีนะ
วันเดียวหมดพอเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นก็ต้องหยุด
หมด
เพราะอะไรเสียบไม่ไหว <laughs> มือทะลุแล้ววันแรกอะ
เสียบไม่ทัน เสียบไม่ทันเพราะตอนนั้นไม่ ไม่ได้คิดว่าแบบอุ้ยจะขายดีก็เลยไม่ได้มีคนงานเพราะตอนนั้นเราก็ไม่กล้าใครเอาคนที่ยังอยู่ก็อยู่นะตั้งแต่สมัยเราทำธุรกิจใช่ไหมอ่ะใครยังอยู่มั่งใครไม่อยู่มั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม เราตกใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาว่าเฮ้ยทำไมมันขายดีขนาดเนี้ย
จริงๆอ่ะลึกๆอ่ะแอบตกใจ
อืม
ค่ะ
แต่เราก็ด้วยความที่เป็นเราใช่ไหมคะเพื่อให้กำลังใจลูกน้องเป็นไงบอกแล้วฉันก็เนี่ยถ้าเราฉันจะทำอะไรไม่เคยพลาดก็จะแบบบอกผลให้กำลังใจกันว่าให้ให้ไปกับเรานะอะไรอย่าง
ครับ อืม
ค่ะ
เงี้ยว่าแบบทุกอย่างมันจะต้องแบบไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแล้ววันแรกที่ขายแล้วคือหมดอะแล้วรสชาติล่ะ
อืม
feedback ที่กลับมาลูกค้าว่ายังไงบ้างคะ
คือมันก็จะแบบก็โอก็โอเคนะแบบโอ๊ยนี่มันมันหมูปิ้งเก้าสิบนี่เนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบเอ้ยแบบอุ้ย
อืมอืมอืม
แบบเหมือนนึกถึงสมัยสมัยก็อ่
มันใกล้ละมันใกล้มันใกล้ใกล้อย่างที่ฉันอ่า
อ่าฮะ
า
เหมือนเหมือนโอ้แบบเนี่ยขอน้ำหมูปิ้งเยอะๆหน่อยนะนี่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้เลย
ค่ะ
ก็ปรับปรับไป
ปรับ
อ่าฮะ
เรื่อยๆนะครับ
ไปเรื่อยๆค่ะจนได้มาคงที่นะ ช่วงที่พีคจัดๆเลยอะค่ะพี่ยอดจองวันหนึ่งนะ
อืม
หลักแสนไม้
โอ้โห
หนึ่งวันหนึ่งวัน
โอ้ยอยากทำขายเลย <laughs> เจ้าที่ขายหมูปิ้งเขาก็มารับเราไปอีกทีหนึ่งเนี่ยเหรออืม
หนึ่งวัน ใช่ค่ะเหมือนกับเขาบอกว่าตอนนั้นเขาขายแบบห้าบาทอะแล้วมันขายยากเขาก็เลยอยากเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้ลูกค้าเหมือนตัดสินใจซื้อง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะถ้าคนที่อยากที่จะทำอาชีพเนี้ย
อืม
สิ่งแรกเลยที่ต้องมีคืออะไรบ้าง
สิ่งแรกที่เขาทำต้องทำใจก่อนพี่
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำใจมันคือเรื่องจริงเพราะว่าเขาจะมองว่ากำไรหลักเศษสตางค์เอง
อืม
อืม
บางคน
มันน้อยนิดอะเนาะ
ใช่ค่ะบางคนมองว่ามันน้อยแต่ว่าคืออย่างคนที่เขาไปขายเนี่ยเขาจะไปขายสองบาทขึ้นไป
อืม
ค่ะ
คือลูกค้าเนี่ยเขาเข้าใจอยู่แล้วแหละว่ารับต่ออ่ะ
ครับ
ค่ะ
จริงๆอ่ะมีแค่ของในบ้านค่ะยุคนี้เรามองว่าแบบอะไรก็ได้ที่มันมี
อืม
อืม
ในบ้านเอามาใช้จริงๆเนี่ยแค่ถาดสองถาดอย่าเพิ่งไปลงทุนเยอะใช่เพราะ
อย่าไปลงทุนเยอะอะไรเงี้ยเนาะ อืม
ค่ะ
ตอนนั้น สามพัน เนี่ยคืออุปกรณ์ที่ซื้อไม่มีเลยเอาทุกอย่างมาลงที่หมู
อ่า
ทำให้เสียน้อยที่สุด
เขามองเห็นความเป็นไปได้ในแบบทุกๆอย่างอ่ะคือแบบคิด
อืม
ค่ะ
ว่ามันขายได้มันก็ได้จริงๆนะ
ค่ะอ๋อ
ค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้มีคาเฟ่หมูปิ้ง
ใช่ค่ะ
ที่เราอยู่กันตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
คืออะไรยังไง concept คือคือขึ้นมาสวยมากจริงๆนะน่ารักอะถ่ายรูปสวยอะ
เออเหมือนครับ อยู่ข้างบนดาดฟ้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะคือเราจะมีแบบว่าคนที่แบบว่าฉันอยากกินร้อนๆอ่ะแล้วข้างล่างเนี่ยคือด้วยความที่มันไม่มีเนื้อที่ให้ให้นั่งให้เดินเกิดไอเดียจากลูกค้าปุ๊บว่าอยากมีที่นั่ง
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วเราก็เอาของที่เรามีเราว่าเออถ้ามีอะไรมีที่เรามีอยู่แล้วเราก็เอามาทำเอามาปรับมาทำมีดนตรีกลางวัน
โอ้โห
อื
ด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึก
ม
แปลก
ว่าแบบ
ดีเนาะ
อ่ะ
คือเมื่อก่อนเราเปิดห้องซ้อมด้วยไงคะ
ค่ะ
อ๋อหมูปิ้ง
อืม
อืม
ฉันก็มีที่นั่งนะอยากกินที่นี่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไอเดียเก๋มากเลยอันนี้แล้วนี่
ค่ะ
อืม
สี่สิบล้านนี่หมดหรือยัง
ตอนนี้ยังไม่หมดค่ะเหลือในระบบอยู่ประมาณสิบสองล้านสิบสิบกว่าล้าน
โหแต่เร็วมากเลยนะอืมอันนี้ก็จำเป็น
เหมือนเป็นบทเรียนชีวิตที่ที่ยิ่งใหญ่เลยใช่ไหมคะแต่เป็นผู้หญิงที่เก่งมากเลยอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ
แล้ว
เราอยากเห็นฝีไม้ลายมือของน้องปอแล้วอะ
ได้เลยครับผมนี่แบบถนัดเลยทำอาหารเพิ่งแบบจบแบบทำเชฟมา
อือหือ
เริ่มจากมือหั่นอันดับหนึ่งก่อนนะคะให้แม่ให้แม่ให้แม่มาช่วยหั่น
อ่าคุณแม่ สวัสดีนะครับ <laughs> อ๋อแล้วก็มาแยกหั่น
มันต้องเน้นหน่อยนะคะ
มันยากยากไหมครับ
คนไม่เคยก็
น่าจะยากอยู่นะ
ยากอะค่ะ
เพราะขนาดมันก็สำคัญเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อครับมาหั่นครึ่ง
แล้วก็มาหั่นครึ่งนะคะ คือเราก็จะกะให้มันแบบว่าให้ได้ไม้หนึ่งไม้หนึ่ง
มีดก็ต้องคมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีดก็ต้องคมด้วย แล้วก็ทำให้มันแบบเท่าเท่าเท่ากันนะคะ
ครับผม
พอหั่นหมูเสร็จเราก็ต้องมาหั่นมันนะคะ
ครับผม
หั่นมันนี่จะยากกว่าหมูหน่อยนะคะ
ทำไมอะครับคุณแม่
เพราะมันลื่นค่ะ เดี๋ยวให้คุณปอลองนะคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ สวย
เดี๋ยวผมมาสมัครงานนะครับถ้าผมตกงาน มาเป็นมือหั่นประมาณนี้ได้ไหมครับคุณแม่
ได้ค่ะได้
แล้วเราก็มาหั่นครึ่งอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะหั่นครึ่งค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็กะเอาเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ โอเค
เพราะว่าถ้าหนาหน่อยเราก็ใช้แคบหน่อยอย่างเงี้ยเพราะ
เออ
อ่า
เวลาแบบเวลา
อ่าอ่าได้
ประมาณนี้ได้ไหมครับ
แบบพอเสียบแล้วมันจะแบะแบะเอา
ค่ะได้ได้ได้ค่ะ ได้ได้
มันต้องละเอียดเหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างนี้ได้ไหมครับคุณแม่
ได้ค่ะได้ โอ้อย่างนี้มาสมัครเลยค่ะเนี่ย
ได้ไหมครับ
สิบเต็มสิบไปเลยค่ะอืม
นี่ ได้ไหมครับคุณแม่
ได้ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เยี่ยมเสียบนี่ต้องนั่งนะคะ เสียบนี่ยืนไม่ได้ ปวด
โอเคครับผมทำไมมันยากเหมือนกันนะ
เอ๊ะ
อันนี้ต้องเราจะเสียบเนื้อก่อนซึ่งปกติทั่วไปเราเห็นเนี่ยมันจะเป็นเอามันไว้ข้างล่างใช่ไหมคะที่นี่จะเป็นเอามันไว้ข้างบน
ยากนะเนี่ยมันลื่นอ่ะ
ใช่ค่ะมันจะลื่นมันจะลื่น
อย่างเงี้ยเหรอ
ระวังใช่ค่ะแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
พอมันยิ่งเล็กอะค่ะมันก็เลยยิ่งยาก
น้องมันยิ่งแบบ
ยิ่งจะยาก
ยาก โอ้ไม่ได้ง่ายๆนะเนี่ย
ขนาดว่าสวยขนาดนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้คือหนาไปหน่อย
นี่สวยไป
อันนี้สวยไป ถ้าเสียบประกวดน่าจะได้นะคะเนี่ย ถ้าเสียบขายไม่ทัน
ไม่จะบอกว่าสวย
การเสียบถือว่าเสียบใช้ได้แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำหมัก
ผ่านค่ะผ่านค่ะ สวยมาก
ได้ค่ะ
น้ำหมักหมูปิ้งของเรามีอะไรบ้างครับตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันหอยนะคะเกลือผงปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำมันพืชซีอิ๊วดำพริกไทยอ้อน้ำตาลปี๊บด้วยเออ
อ่า ซีอิ๊ว อ๋อน้ำตาลปี๊บ
ต้องเอาน้ำตาลปี๊บใส่ไปให้หมดก่อน
หมดนี่เลยเหรอ
หมดนี่เลยค่ะ ต้องคนให้มันเข้ากันกับน้ำมันหอยก่อน
ให้มันละลายเนี่ยนะโอ้โห
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้ได้ยังครับ
ได้แล้วค่ะโอเค
ได้แล้วเนาะ
คนให้มันเข้ากันคนจนให้น้ำมันมันเข้าไปกับน้ำมันหอยแล้วอะค่ะน้ำอันนี้เราก็จะเอาไปหมักหมูเป็นน้ำเดียวกันที่เราจะไปจุ่มก่อนปิ้ง
ทั้งหมักแล้วก็จุ่มอีกทีหนึ่งก่อน่เดี๋ยวหลังจากนี้เราหมักหมู
จุ่มด้วยใช ใช่ค่ะก็จะมีถุงนะคะถุงก็เอาหมูค่ะใส่ถุงเลย
ใช่ไหมครับผม ใส่เข้าไปปั๊บแล้วก็
อ่าเราอย่างนี้ใช่ไหมคะพับถุงพับถุงให้ได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ตักน้ำหมักใส่ไปเลยค่ะ
ครับ ครับ
โอเคแค่นี้ค่ะพับถุงขึ้นเลยปกติแล้วเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วก็ขยำ
แล้วก็ขยำขยำ
ให้มันโดนทั่วถึงกัน
แค่นี้ก็เข้าแล้ว
เราก็เราก็มามีถึงขั้นตอนการย่างให้ลูกค้า เราก็จับมาย่างเพื่อมาน้ำหมักเมื่อสักครู่เนี้ยที่น้องทำไว้เนี่ยนะครับ
อ่า ก่อนก่อนปิ้งอีกทีหนึ่ง
เราต้องคอยได้อีกทีหนึ่งวางบนเตา ร้อนๆนะครับ
แล้วก็ค่อยๆเรียงไปเนาะ
มากกว่า ค่อยๆเรียงไป
นี่ไฟจะไม่แรงมากอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราจะไม่ให้ไฟโดนหมูโดยตรง
อ๋อ
มันจะไหม้อย่างเตาหนึ่งปกติรอบหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณเจ็ดนาทีเสร็จ
เจ็ดนาที
ใช่ค่ะร้อยไม้
ได้กี่
อย่างปกติถ้ามืออาชีพหน่อยเขาก็จะวางรอบเลยค่ะสองฝั่งเฉียดใช่ใช่
ทีเดียวอ๋อเร็วๆแป๊บเดียวเนาะ
ตอนที่พลิกเราก็ดูอ่ามันกำลังร้อนแล้วใช่ไหมครับเราเนี่ยเห็นไหมข้าง
อ๋อพอมันเริ่มเดือดเดือดปุดๆนี้
เรา เดินเดือดเดือดผุดๆแล้วก็พลิกไปเลยครับ
ก็พลิกกลับไปโอเค
นะครับแต่ว่ามันก็เริ่ม
อ๋อเริ่มจะสุกนิดนึง
เริ่มจะสุกแล้วนิดนึง
นี่เรียบร้อยแล้วครับผมภารกิจของผมก็คือการปิ้งตะวันหมูปิ้งบาทห้าสิบนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าภารกิจนี้จะรวยหรือไม่รวย นี่มาแล้วครับผมหมูปิ้งของผม
ว้าวโอ้ ย
เป็นไงครับ
มีคู่แข่งแน่นอนนะ
รู้สึกว่าอยากจะกินมากเลยอ่ะขออนุญาตชิมนะคะเนี่ยมันเป็นแบบหมูปิ้งหน้าโรงเรียนสมัยเด็กจริงๆอ่ะ
เชิญครับพี่ธัญญา กินง่ายๆหอมๆแล้วเขาบอกว่าน้ำจิ้มแจ่วของที่นี่สูตรเขาเด็ดมากครับ
เหมือนพริกป่นข้าวคั่วมะขามเปียกแล้วแต่ที่สำคัญคือต้องเป็นมะนาวสด
อืม
มะนาวสดเนาะมันจะหอม
ใช่ค่ะ
อืม
ฝีมือผมปิ้งอร่อยไหมครับ
ขอข้าวเหนียวด้วยนะโอ้โห
ขอข้าวเหนียวด้วย
อร่อยต้องข้าวเหนียวอ่ะ
เออแต่จริงๆมันต้องมี
น่ารักตามหมูเลย
อ่านี่
เล็ก
อืม
เล็กๆสามบาทเองเหรอ
ๆสามบาท
ข้าวเหนียวสามบาทพี่ธัญญา
อร่อยมากจริงคือแบบ มันเยิ้มน้ำจิ้มแซ่บ
อืม
ข้าวเหนียวนุ่มโอ้โหมันใช่อ่ะภารกิจเนี้ยถ้าน้องปอทำจะรวยหรือไม่รวยค่ะ
รวยค่ะ
เย้
คือผมว่าสูตรอ่ะมันมันส่วนหนึ่งแต่ว่าจังหวะการทำหรืออะไรเงี้ยมันก็สำคัญมากเรื่องวิธีการปิ้งหรือการทาซอสการหมักอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่อ่ะ อยากจะทำอาชีพเนี้ย ต้องยังไงบ้างคะ
จริงๆอย่างเดียวค่ะเราคิดว่าเราทำกินเองเวลาเราจะหยิบอะไรใส่ลงไปสักอย่างหรือเรากำลังจะใส่ถุงให้เขาไปสักอย่างอ่ะเออเนี่ยเมื่อคือเราก็กินอ่ะ
อืม เราก็อยากกินของอร่อยของดี
ใช่ใช่ใช่
และถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ชมอยู่อยากจะทาน อยากจะชิมสั่งได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ทักไปในเพจตะวันหมูปิ้งได้เลยค่ะคือสามารถสั่งก่อนก็จะดีมากเลยค่ะถ้าสมมติว่าอย่างวันนี้ถ้าสมมติ
ค่ะ
ครับ
ว่ามาหน้าร้านอาจจะไม่ได้ทานแล้วเพราะออเดอร์มันเต็มตอนนี้กำลังจะกลับมาเปิดโฮสเทลค่ะ
อืม อ่
อ่า
กลับมาเปิดเหมือนเดิม
า
ค่ะจริง
แล้วตรงนี้ก็เหมือนรองรับนักท่องเที่ยวไปด้วย
ก็ฝากตาม ไอ จี กันแล้วกันครับผมก็ตอนนี้จะทำ
ค่ะ
Chef Table นะครับก็ ไอ จี ชื่อปอ underscore อันนบครับผมก็ฝากติดตามด้วย
ค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ทั้งสองท่านเลยนะคะ ที่มาเป็นแขกให้เราในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับแม่ย่าขอบคุณคุณวาชีครับ
กลับมาเจอกันใหม่วันอาทิตย์นะคะ เวลาบ่ายโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage นะคะซุปตาพารวย หรือว่าช่อง YouTube Nueksanook Channel ค่ะ กลับมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ วันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แม่เคยโดนมีดบาดไหมครับ
โอ้ยบ่อยบ่อยบ่อยจน
อ๋อตอนนี้มือเทียมแม่บอกอันนี้คือมือเทียมแล้วมีดบาดแม่ร้องยังไงครับ
โอ้ยไม่ไหวอะ
โอ้